กระบะราคาแสนกว่าบาทมาแล้วครับผมบอกเลยครั้งก่อนใครไม่ทันนะครับคลิปนี้รีบๆด่วนๆเลยนะครับครั้งก่อนมาเหมือนกันสีเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันเลยเหมือนกันเด๊ะนะครับแต่ต่างเรื่องไมล์แล้วก็เรื่องปีนะครับคันนี้ปีใหม่กว่า1ปีนะครับและก็ไมล์น้อยกว่าด้วยนะครับคันก่อนไมล์400,000 กว่าคันนี้ไมล์นะครับผมบอกเลยแค่200,000 กว่าเท่านั้นนะครับและดูครับสีฟ้าสภาพเดิมนะครับคันนี้เป้บอกนะถ้าราคาขายราคาเต็มราคานี้ครับ139,000เป้เก็บงานทั้งหมดเลยนะครับฝากระโปรงมูบูแบบนี้อ่ะเก็บงานให้นะครับถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรนะครับรถเดิมนะรถเดิมๆเลยนะครับ139,000 บาทนะครับซื้อสดนะเท่านั้นนะใครสนใจทักมาหาโทรมาหาได้เลยครับต่อรองได้นะครับคุยกันได้เลยนะครับเดิมๆนะสวยงามอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน1รอบนะครับคันนี้นะให้ดูรอบคันนะครับรถเดิมขับปกติกระบะดีเซลน่าใช้ครับรถบ้านๆสภาพเดิมนะครับเป็นตัวเครื่อง 2.5 DDI I-TEQ นะครับ I-TEQ นี่รถเดิมนะครับสีฟ้างามๆสภาพเดิมนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า น่าใช้นะครับซื้อไปนะครับไม่เสียตังค์นะงบแค่แสนกว่าบาทเข้าไร่ก็สวนสบายซื้อไปจากตลาดให้พ่อแม่ก็ได้นะครับอ่ะมาดูกันนะครับไฟหน้านะครับมีเหลืองปกตินะตามอายุตามปีนะครับรถมันก็ปี 2005เนาะ20 ปีนะครับ รถเดิมไฟหน้าเดิมใช้ได้ปกติขับปกตินะครับทะเบียนสวยด้วยทะเบียน4456นะครับกระจังหน้าเป็นเรียกว่า3ชั้นแบบนี้นะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมโลโก้ ISUZU อยู่ครบฝากระโปรงก็ของเดิมนะครับรถขับปกติใช้งานปกติเลยนะครับสีสันสวยเดิมเงางามนะครับ แม็กแท้ๆยางสภาพดีอยู่เลยนะครับก็แม็กแท้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูให้นะครับ ตัวแม็กตัวยางนะ ตัวยางเนาะขอบ15นะครับยางขนาด215รถเดิมนะครับ กระจกต่างๆก็เดิมนะครับกันทรงกันสาดมีมาครบ นะครับเสาวิทยุนะครับนี่ก็ครบเหมือนกันนะรถเดิมนะครับ สีเรียกว่าสีฟ้านะแม็กไลเนอร์ต่างๆครับนี่เดิมๆเลยนะครับแม็กไลเนอร์เดิมนะครับใช้งานบรรทุกได้นะครับบรรทุกได้นะอันนี้บรรทุกได้นะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนะครับ ฝาท้ายเปิดให้ดูนะครับเปิดมานะผมบอกเลยรถรุ่นเก่าอ่ะพวกวัสดุเขาทำอ่ะมันหนามากนะครับมันหนามันทนนะครับ ดูตะเข็บเนี่ยโครงสร้างก็เดิมเนี่ยเดิม นะครับ สภาพเดิมๆนะครับนี่ตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับอ่ะใครหาอยู่นะครับซื้อได้นะครับแม็กนงแม็กไลเนอร์เดิมๆนะครับไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไปบรรทุกก็ได้นะครับใช้งานก็ได้คุ้มนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ กันชนท้ายนะครับก็มีมาให้ครบเช่นกันนะครับช่วงล่างเดิมนะครับสภาพเดิมนะถือว่าสวยนะครับลูกหมูลูกหมากเดิมแหนบอยู่ใต้เพลานะครับแหนบอยู่ใต้เพลา นะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูเปิดโครงสร้างให้ดูนะครับรถสวยนะครับ รถสวยนะ ดูซุ้มล้อได้เลยครับนี่มีการโค้งกันโคลนมาให้ครบนะครับนี่มีมาครบนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับขับปกติขับดีนะครับกระจกรอบคันติดฟิล์มมาครบแล้วฟิล์มขนาด80ติดมาครบเลยนะครับกระจกครบเดิมสมบูรณ์นะครับเนี่ยกระจกนะครับของเดิมสภาพสวยนะครับ รถเดิมสภาพสวยด้านในเป็นสีเทานะครับด้านในเป็นสีเทานะครับเกียร์กระปุก5 speed นะรถเดิมๆนะครับใครหาอยู่นะห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ สวย นะครับสวยเลยนะครับ สภาพเดิม นะครับนี่เดิมๆนะสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้ว นะครับ นี่ครับ นี่ครับเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมนะสนใจทักโทรมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าอยู่ไม่นานครับราคานี้มาไวไปไวนะครับเห็นแล้วรีบทักรีบโทรจองไปได้เลยนะครับ สภาพเดิม นะครับ สตาร์ทปกติดีนะครับนี่สตาร์ทปกติดีนะครับ ไมล์260,000นะรถเดิมๆนะครับนี่เกียร์กระปุกนะครับปกติเครื่องนิ่งสภาพสวยนะครับเครื่องนิ่งสภาพสวยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะฉ่ำๆเลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะล็อกเทคก็มีให้ด้วยนะครับนี่สภาพสวยเดิมนะครับกระจกเป็นแบบมือหมุนนะมือหมุนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไปครับ 139,000 ซื้อสดต่อรองได้นะครับสนใจทักมาโทรมาได้เลยนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงนะรถเดิมๆเปิดฝากระโปรงมาเครื่องเดิมสภาพเดิมนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมนะนี่ ฝากระโปรงเดิมนะครับ สีทำมาแล้วปกตินะทำมานะครับสีเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ยังใหม่นะแผ่นเพจอยู่ครบนะแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบเดิมแท้นะครับสภาพเดิมสวยนะเหมือนของรถเดิมนะครับอ่ะใครหาอยู่นะครับรถเดิมๆสภาพที่สวยนะครับนี่เดิมๆนะ ก็ รถนะครับเรียกว่ารถเดิมแล้วกันนะนี่เครื่องนะครับ 2.5 DDI Turbo Intercooler นะครับ สภาพเดิมนะครับคันนี้ 139,000 เท่านั้นนะครับซื้อสดได้เลยนะครับก็สนใจต่อรองได้นะครับราคาคุยกันได้ และสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับคันนี้ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ 094 789 4848 ครับวันนี้ถ่ายให้ดูนะครับเรียกว่าทั้งหมดเนาะ สภาพเนี่ยบอกเลยว่าถ่ายให้ดูนะครับเรียกว่ารอบคันนะรถเดิมนะครับ รถเดิม ของเป้นะถ้าราคาเต็มราคานี้ 139,000เนี่ยเก็บงานเก็บสีให้นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับแล้วมันเครื่องเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะจองให้ทันนะครับเพราะบอกเลยว่ามาไวไปไวนะครับราคานี้ไม่บอกเลยว่าจองให้ทันนะมาไวไปไวแน่นอนนะครับสภาพรถสวยรถเดิมนะครับ สมรรถนะก็บอกเลยครับปกตินะเป้ test ได้แล้วขับแล้วนะครับซื้อได้นะครับสวยซื้อได้นะ แบบนี้ทักมาได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์เลยแล้วรีบทักมาโทรมาอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับโอนจองก่อนนะครับโอนจองก่อนเพื่อล็อกสิทธิ์นะครับ จะได้เลยว่าถ้าลูกค้ามาดูรถนะครับ จะได้เป็นของลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่จองคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์จองเหมือนกันนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกระบะสวยน่าใช้มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับผมอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ